อยากเล่นรูบิกมือเดียวจะทำยังไง สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผม โดยมาเริ่มกันอย่างแรกดีกว่า คือมือข้างที่จะใช้นะครับ แล้วแต่คนว่าอยากจะใช้มือข้างไหนนะครับ ส่วนผมนี้ใช้เป็นมือข้างซ้ายนะครับ ซึ่งถ้าคุณเพิ่งจะเริ่มเล่นรูบิกมือเดียวแล้วยังไม่ได้ฝึกมาก่อน ผมก็แนะนำให้ใช้มือซ้ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้มือซ้ายแล้ว สูตรส่วนใหญ่ในการหมุนเนี่ยมันอยู่ที่ R กับ U นะครับ ถ้าเราใช้มือซ้ายเนี่ยมันสามารถหมุนได้สะดวกกว่านั่นเอง แต่ถ้าเราใช้มือขวาก็ได้เหมือนกัน แต่เราอาจจะต้องเอียงลูกนิดนึง ซึ่งมันอาจจะลำบากในการฝึกช่วงแรกๆนะครับ สมมติถ้าจะฝึกไปเลยก็ฝึกมือซ้ายไปเลยก็ได้นะครับ โดยในการหมุนรูบิกมือเดียวนั้น โดยการหมุน U นั้นผมแนะนำจะให้เป็นการใช้นิ้วชี้นะครับ ปัดแบบนี้ ให้ลองไปฝึกกันดู วิธีฝึกช่วงแรกก็แค่พยายามยืดนิ้วไปปัดนะครับ หลักๆคือพยายามหมุนฝึกหมุนแบบนี้ให้บ่อยๆนะครับก็เทคนิคช่วงแรกๆก็พยายามจับรูบิกให้ถูกนะครับ โดยการจะเอานิ้วโป้งจับไปตรงเป็นบล็อกสี่ชิ้นนี้นะฮะ แล้วก็นิ้วข้างหลังก็จับแบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุน พยายามยืดนิ้วชี้ไปให้ไกลนะฮะ แล้วก็ปัด หรือถ้าใครไม่สะดวกก็อาจจะใช้แต่อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนการหมุนขวาขึ้นนั้นจะใช้เป็นนิ้วก้อยนะครับ แบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับ วิธีจับจับแบบนี้นะฮะ จับแบบเป็นสองคูณสองบล็อกแบบนี้เพื่อที่ให้ด้านขวากับด้านบนสามารถหมุนได้นะฮะ โดยการใช้นิ้วก้อยดันขึ้นแบบนี้ และปัญหาก็คือการหมุนดันลงฮะ วิธีดันลงก็คือใช้นิ้วก้อยเหมือนกันครับ แบบนี้ นี่คือปัญหาในการฝึกรูบิกมือเดียวช่วงแรกๆเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดเลย คือการใช้นิ้วก้อยปัดลงแบบนี้นะครับ วิธีฝึกก็คือให้เราจับเหมือนเดิมนะครับ เอานิ้วก้อย ช่วงแรกเราเอาจากนิ้วอะเราเอาจะมาได้แค่นี้ ซึ่งช่วงแรกผมก็เป็นเหมือนกัน นิ้วเรามาไม่ถึงและไม่สามารถปัดลงได้ วิธีฝึกก็คือ พยายามจับแน่นๆ แล้วก็ยืดนิ้วก้อยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วค่อยๆปัดลงไปนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นิ้วจะเริ่มเกิดการชิน และสามารถทำให้เราหมุนแบบนี้ได้นะฮะ ทำอะไรก็สามารถหยิบรูบิกมาแล้วก็ฝึกยืดนิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปัด ฝึกยืดนิ้วไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเกิดความชินแล้วก็สามารถทำให้เราหมุนแบบนี้ได้ พอเราฝึกหมุนแบบนี้กับอย่างนี้เสร็จ แล้วก็ไปดู finger trick ต่อไปเลยดีกว่า สำหรับการหมุน ยู ทู นั้น เราจะใช้เป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลางแบบนี้นะครับ โดยการเอานิ้วก้อยกับนิ้วนางจับลูกไว้ แล้วก็นิ้วโป้งจับลูกไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาสองนิ้วนี้ปัด ส่วนด้านขวาก็คล้ายๆกัน เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นนิ้วกลางกับนิ้วชี้จับ แล้วก็ปัดด้วยนิ้วก้อยกับนิ้วนางครับ ส่วนการหมุน F นั้นอาจจะใช้เป็นนิ้วชี้หรือนิ้วโป้งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นช่วงแรกก็อาจจะทำอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ก็คือการหมุน X แล้วก็ไปหมุนด้านล่างอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าช่วงแรกยังไม่ชินก็ลองใช้อันนี้ไปก่อน แต่พอคิดว่าสามารถหมุน R กับ U ได้คล่องแล้วก็อาจจะลองฝึก F แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้นิ้วโป้งดันแบบนี้ ส่วนพอกลับปุ๊บก็ใช้นิ้วชี้ นี่ใช้นิ้วกลางดันไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาชี้เอานิ้วชี้นี้กดมา ถ้าเราไม่เอานิ้วกลางดันตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันก็อาจจะลงไปทั้งสองอัน ซึ่งแต่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ส่วนหมุนกลับก็พยายามใช้นิ้วล็อกส่วนที่เหลือ แล้วก็เหลือแค่ส่วนนี้แบบนี้นะฮะ มันก็จะง่าย สมมติถ้าเจอสูตรแบบนี้เราก็สามารถหมุนแบบนี้ตามนี้ได้เลยนะฮะ ใช้นิ้วก้อยขึ้นมา แล้วก็ใช้นิ้วชี้ปัดไป แล้วนิ้วก้อยลงนะฮะ แล้วก็หมุน F แบบนี้ แล้วก็หมุนขึ้นแบบนี้ ลง แล้วก็ F กลับ แล้วขวาสองขึ้น ฟึบ ลง นะครับ ส่วน R เล็กก็เหมือนกันนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากหมุนหนึ่งอันเป็นหมุนสองอันแบบนี้นะฮะส่วนสูตรจบที่มุมถูกอยู่แล้ว อย่างเช่นแบบนี้นะครับ สมมติถ้าใครกำลังใช้แบบ beginner หรือว่าแบบหมุน M อยู่ก็แนะนำให้เปลี่ยนในการเล่นมือเดียวนะครับ เพราะว่าการเล่นมือเดียวนั้น เราควรจะใช้แค่ R กับ U จะเป็นหนทางที่เร็วที่สุดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็หมุนแบบนี้นะครับต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ ที่สีตรงนี้ไม่ใช่สีตรงข้ามนะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ เราจะอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็หมุนตามสูตรนี้แต่ว่าถ้าใครอยากจะบิดตัว M ก็ได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคคือเราต้องใช้โต๊ะช่วยนะครับ โดยการเอาวางรูบิกไว้แบบนี้ หลังจากนั้นก็หมุนกลางแบบนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถลองไปฝึกกันดูได้ แต่ส่วนตัวผมมักจะใช้ R กับ U มากกว่านะครับ แต่ถ้าเราเจอสูตร โอ แอล ที่เราจำเป็นต้องใช้ M เราก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าครั้งเดียวมันอาจจะไม่เสียเวลามาก อย่างเช่นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใครจะหมุน M อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือการหมุน R เล็ก แล้วก็ R prime ลงไปนะครับ ก็ถ้าในการเล่นจริงก็ถ้าเราเจอ F to L อย่างนี้เราก็สามารถเก็บได้ง่ายๆนะครับ แต่สมมติว่าถ้าเราเจอ F to L ที่เราจำเป็นต้องต้องหมุน L นะครับ L กับ U เราจะมีวิธีในการพลิกลูกแบบนี้นะครับ เอียงลูกอย่างนี้ แล้วก็เล่นเปลี่ยนจาก L ให้เป็น U แล้วก็เปลี่ยนจาก U ให้เป็น R นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเล่นตาม fingertip ของเราได้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เทคนิคที่จะทำให้ช่วยเล่นรูบิกมือเดียวได้เร็วขึ้นคือพยายามอย่าพลิกลูกเยอะนะครับ เพราะว่าการพลิกลูกของมือเดียวนั้นค่อนข้างที่จะเสียเวลาเลยนะครับ ถ้าพยายามไม่พลิกลูกได้มากเท่าไหร่ยิ่งเร็วนะครับ ต่อไปนะครับคือการใช้โต๊ะช่วย เราสามารถใช้โต๊ะช่วยในการเล่นรูบิกมือเดียวได้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ อย่างเช่น ถ้าเราเจอสูตรนี้ ถ้าเราไม่อยากจะจำสูตรที่เล่นมือเดียวเพิ่ม แล้วก็อาจจะใช้สูตรปกติก็คือลงอย่างนี้ แล้วก็การหมุน F ตำแหน่งมืออาจจะหลุดไปจากตำแหน่งที่ถนัด แล้วก็สามารถใช้ตัวช่วยนะครับ ทำให้ตำแหน่งมือเรากลับมาที่เดิม แบบนี้นะฮะ ผมจะมีตัวอย่างนะครับว่าถ้าใช้การเล่นจริงจะทำยังไง ก็อันนี้คือเราต้องทำคอร์สก่อน แล้วก็วางแผนเราจะหมุนตรงนี้ลงไปถูกไหมครับ แล้วเราก็จะ เก็บตัวนี้นะฮะ แล้วก็ผมก็จะหมุนอย่างนี้ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็หมุน ดี สอง โอเคได้แล้ว ต่อไปเราต้องทำ F to L ถูกไหมครับ ผมจะเก็บตัวนี้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้และง่ายสุดและอยู่ด้านขวาด้วยนะครับ แล้วผมเห็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเราต้องเล่นด้านซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพลิกลูกโดยการเอาสีขาวไว้ด้านซ้าย แล้วก็เล่นอย่างนี้นะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เจอตัวนี้แล้วก็ทำการเล่น แยกออกก่อนแล้วค่อยประกบคู่ ตัวสุดท้ายคือตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เล่นง่ายๆ แบบนี้ เจอ แอล แอล นี้ เราก็ทำการนิ้วก้อยขึ้นมาอย่างนี้ ปัดลง เจอตัวนี้ก็ที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ก็คือการหมุน F นะครับ เราสามารถใช้ตัวช่วยเพื่อให้การทรงตัวรูบิกของเราไม่ร่วงมือก็ได้นะครับ และสุดท้ายนี้ผมจะบอกเทคนิคที่ทำให้คนเล่นรูบิกมือเดียวเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการหมุน โอ แอล สูตรที่ คุณไม่ถนัดในมือเดียวนะครับ มีจะมี โอ แอล บางตัวนะครับ ที่ตอนผมเพิ่งเริ่มเล่น ผมลืมในการเล่นมือเดียว แต่ผมเล่นสองมือได้ ผมรู้วิธีเล่น แต่ผมไม่สามารถหมุนช้าๆได้ ก็คือสมองเราลืมแล้ว แต่ว่ากล้ามเนื้อมือเรายังไม่ลืมนะครับ เราสามารถหมุนได้ ต่างจากมือเดียวนะครับ ถ้าเราจะมาฝึกช่วงแรกๆ เราก็ต้องนึกสูตรแล้วก็ฝึกหมุนนะครับ เทคนิคการเล่นมือเดียวให้ได้เร็วๆขึ้นนะครับ ก็คือการเล่นบ่อยๆนะครับ มือเดียวเป็นอีเวนท์ที่ต้องเล่นบ่อยๆเนาะ เพราะว่าวิธีฝึกมือเดียวก็คือการฝึก finger trick ของมือ ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปลองฝึกกันดูนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้แล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บาย